มาดิทองทองอะทองทอง1,350เฮ้ยหมื่นฝ่าท่านผู้ชมปาไปเกือบหมื่นครึ่งแล้วอ่ะโอ้โหเกินไปดูท่านผู้ชม 2,060โอ้โห15,000ทุน55 บาทได้15,000เกินไปหรือเปล่า โอ้โหดูมันรอบสุดท้ายโบ๊ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า ฟีนิกซ์นั่นเองนะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะมากับทุน55 บาทนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะจะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะแต่บอกก่อนละกันนะคะว่าคลิปนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะจัดไปท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ขอมาดูตลาดตาจ่ายละกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาทุน55 บาทเล่นเบ็ด5 บาทจัดไปฮะท่านผู้ชม จะรอดหรือเปล่านะ ไปดิ เฮ้ยโอ้โห11 บาทก็ได้อยู่แหละ เฮ้ยของแท้ว่ะ25 บาท แฮ่ สวย เฮ้ย โอ้โหเต็มจอไปดิท่านผู้ชม100 บาทยั่วๆจ้า สุดจัดสุดในรุ่นเลยว่ะเฮ้ย ตัวแพงโอ้โห720โคตรเอา บอกเลยว่าโคตรเอามาเพิ่มเบ็ดไปเลยท่านผู้ชม99 บาท โอ้โหเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โห1,440ไอ้บ้าเอ้ยตัวแพง ฮะ สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษานะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะทางเราก็ยินดีบริการ24 ชั่วโมงนะจ๊ะ450 บาทยั่วๆจ้า โคตรเอาเลยว่ะ47 บาท เฮ้ย สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะโห 1,215 บาทแม่งแจกโคตรหนักโคตรปังโคตรอลังนะคะโอ้โหโคตรเวอร์เลยท่านผู้ชมมาเพิ่ม bet ไปเลยดีกว่าแม่งเอ้ยสุดจัดประหลัดบอก ลอง bet 20ดูนะท่านผู้ชมจะเป็นยังไง ตัวแพงมานะคะบอกเลยบันเทิง bet 20เฮ้ย มึงดูเอาละกัน945 บาทเข้าโคตรโหดบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ ใครอยากลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาสามารถนะรีบเข้ามาสอบถามเลยลิงก์ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยละ 2,970 เกินไปหรือเปล่ามึงเกินไปหรือเปล่าฟีนิกซ์ แจกโหดจัดไปดิ free spin มาอีก12 รอบไปดูกันนะ12 รอบจะเป็นยังไง เฮ้ย 77 บาท เฮ้ย ทอง ท่านผู้ชม แม่ง โคตรเอา 480 โอ้โห เกือบหมื่น ทุน55 บาทเองนะ ฟีนิกซ์ มา 4 หมุนฟรี โบ๊ะ ขาดทองตัวเดียวเองนะ โบ๊ะ เอ้ย เงียบว่ะ เฮ้ย มาดิ ฟรีในฟรีไปอีก 12 หมุนฟรีบวกมา เฮ้ย โคตรเอา มา ลุ้นยาวๆกันไปเลยท่านผู้ชม แจ๋ว เกือบอีกแล้ว เกือบฟรีในฟรีอีกแล้ว มาดิ 280 อือหือ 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 อย่างเงียบ โอ้โห เฮ้ย คูณ20 100 บาทได้อยู่ คูณ21เข้าไปแล้วท่านผู้ชม 22 โอ้โห 150 คูณ22 3,300 ยั่วๆจ้า โอ้โห หมื่นฝาเข้าไปแล้วท่านผู้ชม รอบสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ โอ้โห 24 หมุนฟรี ไอ้บ้าเอ้ย ได้มา 4,448 บาท เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า โอ้โห แม่งโคตรเอาเลยท่านผู้ชม ไม่อยากจะพาก โอ้โห เกินไปว่ะ เฮ้ย มันฟรีในฟรี เอ้ย เข้า free spin อีกแล้ว โอ้ ตายห่าแล้วแม่งเอ้ย เข้าโคตรดี ยังไง โอ้โห อย่างเงียบดิแม่ง ดูดิ ผู้ชม อย่างเงียบเลย 30 บาท โอ้โห ดู แม่งเอ้ย ทอง มาดิ ทอง ทองอะ ทอง ทอง 1,350 เฮ้ย หมื่นฝ่าท่านผู้ชม ปาไปเกือบหมื่นครึ่งแล้วอ่ะ โอ้โห เกินไป ดูท่านผู้ชม 2,060 โอ้โห 15,000 ทุน55 บาทได้ 15,000 เกินไปหรือเปล่า โอ้โห ดูมารอบสุดท้าย โบ๊ะ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ 12 หมุนฟรีได้มา 3,480 โอ้โห จัดไป ท่านผู้ชม อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หมื่นบวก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  ท่านผู้ชม นะ กำไรสุดจัดประหลัดบอกหมื่นกว่า ท่านผู้ชม ทุน 55 บาท ทุนหลัก10นะคะ กำไรหลักหมื่นเกินไปหรือเปล่า อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า